หรือไม่งั้นลูกจับขึ้นมาปุ๊บนะ กรรไกรโค้งมันดีอย่างนี้ลูกเห็นไหมพอจับขึ้นมาปุ๊บลูกสังเกตดูนะ อืม สไลด์เพื่ออะไรลูกเพื่อให้ผมมันเป็นธรรมชาติไม่เท่ากันเห็นไหม ผมเริ่มผิวเริ่มบางเริ่มสวยแล้วลูกจากนั้นหนาลูก พอเสร็จแล้วนะเกิดตรงไหนเราอยากให้มันสวยมากยิ่งขึ้นนะลูก นักเรียนก็จับมาถึงแล้วรีบปลายแบบนี้ลูก นะถ้าไม่รีบปลายนะเราก็ทวิต จับเป็นปลอยลูกแล้วทำไงลูกจับเป็นปลอยแล้วทำไงลูก ทวิตจับเป็นปลอยนะจับมาเงี้ยลูกแล้วบิด ปลอยหนึ่ง บิดปลอยหนึ่งบิดปลอยแล้วทำไงลูก ใช่ไหมมันก็จะบางเพิ่มเติมลูก จับมาถึงลูกบิด นะจับมาถึงบิดลูกมันก็จะเป็นกระหล่อมกระแหลมเพิ่มขึ้น นะแล้วข้างนี้ก็เหมือนกันลูก อันนี้หมายเหตุว่าหากนักเรียนหรือลูกค้าบอกว่าช่าง มันหนาเกินไปนะฉันอยากจะได้บางกว่านี้ลูกทำอย่างนี้ลูก เพิ่มเติมลูก จับมาปลอยละประมาณเท่าไหร่ลูกประมาณหนึ่งเซนบิด ครึ่งเซนหนึ่งเซนลูกไม่ต้องเยอะนะลูก นะจับมาถึงประมาณปลอยๆลูกพูดง่ายๆเป็นปลอยๆลูกบิด ส่วนตำแหน่งกรรไกรเนี่ยเราประมาณสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ห้าสิบหมายถึงว่าครึ่งความยาวก็ได้ลูก อยู่ที่ว่าผมเนี่ยหนาบางเท่าไหร่ เห็นไหมสู้กรรไกรโค้งไม่ได้ลูก ถ้าเราทำแบบนี้เพิ่มเติมนักเรียนดูนะ ผมก็ยิ่งจะบางใหญ่เลยลูกเห็นไหมยิ่งบางใหญ่เลยเห็นไหม หากไม่ทำอย่างที่บอกทวิตคัทนะสไลด์แบบนั้นไม่ทำอาจารย์หนูไม่เอาละหนูเอาง่ายๆแบบนี้เลยได้ไหม เนี่ยลูกถ้าเราหวีดีลูกมันก็จะเป็นสไลด์อย่างเงี้ยนะถ้าหวีดีนะมันจะเป็นสไลด์อย่างเงี้ยลูก ไดดีๆลูกจะเป็นปลายให้งุ้มนิดนึงจะสวยมากกว่านี้นะถ้าคนไดเก่งๆนะลูกนะเนี่ยให้ไปเงี้ยลูกให้ไปเงี้ยเลยเนี่ย นะยิ่งสวยนะลูกนะ โอเคนักเรียน เนี่ยถ้าเราซอยข้างบนแล้วลูกเราสามารถหวีอย่างเงี้ยได้อีกลูกเห็นไหม หวีปัดไปเงี้ยได้อีกเห็นไหมลูกเนี่ยแล้วตกมาก็เรียกว่าปัดยาวเนี่ย เห็นไหมลูกเนี่ยเราสามารถหวีอย่างนี้ได้อีกนะเนี่ยข้างหน้าเราก็ให้ลูกค้าไปเงี้ยลูกนะ นะไปเงี้ยปุ๊บไปเงี้ยนะก็ได้ลูกเนี่ย ไปเงี้ยเรียกว่าสไลด์ไปเงี้ยนะ